เป็นแนวได้จ่มนี่ล่ะ มื้อนี้ให้เป็นเชฟค่ะมื้อนี้ เลขาส่วนตัวให้เป็นเชฟค่ะมื้อนี้ <laughs> เฮ็ดกับข้าวสู่กิน
ได้เป็นได้บ่เห็นหุง
โอ้ อีพ่อเบิ่ง ได้ผักมาให้ เอาใส่นี่ก็ได้พ่อ
ใส่ขวดนี้
ผักชี ผักชี
เอาวางนี่ก็ได้พ่อ โอ้ พ่อเรามาให้เป็นสวนเลยนะ
โอ้ หลาย
กินข้าวนำกันพ่อ
เยอะแยะ เอาได้หนู เอาหนูตัวนั้นติ
แม่น
นี่นี่
ตัวนั้น
จ้า
หมดอันนี้ก็สิมีหนูตัวเดียว เอาหนูขึ้นหลายเลยไง มันวิ่งหนูกินข้าวพอโตเนาะ ดับ
เอาพ่อครัวเฮ็ดแนวกินไป เอาตรงนี้ ตรงนี้ อันบ่เฮือไว้หั่น แอบหั่นก็ได้ เอา เที่ยงทางคนมาหาหนูหาแนวกินยามแลงบ่
จะเท่านี้ไปใส่เบ็ดเป็นตัวเก่งมึงใส่บ่บุญ
เป็นจะว่าเป็นตาได้กินบ่พี่น้อง ซุมื้อนี้ แต่กี้น่ะ นั่งได้กินเด้ ซุมื้อนี้ต้องเปลี่ยนแผนกเด้ ต้องมาลกขนหนูเอง <laughs> ซุมื้อนี้ต้องให้ลูกพี่ทำให้กินนะ ลูกน้องจะนั่งดูนะ
จิ้มก็ได้ มืดตึ๊บ เดี๋ยวก็บ่เห็น
มีไฟติ โอ้ย บ่มาเฮ็ดแนวกินให้ลูกพี่กินนั่น เห็นบ่นี่
พู้นน่ะ ไก่
ไหน พู้นนั่น
ไก่ก็มีอีก ไปเฮ็ด อันใดก็ไปเฮ็ด
จัดการ
มันอยากบ่บุ มันมีแนวกินแล้วมันบ่อยาก
นั่นละปูว่าหั่นล่ะ เห็นบ่นั่น อยู่ปลายไผ่นั่น
ตายไปเนี่ย
ไว้ ตายจังได๋เดี๋ยวนี้ มันสดๆร้อนๆนี่เนาะ
มีแต่เป็นพระพุทธ มีแต่ผู้อันเป็นพระพุทธ
ผูกไว้เนี่ย มัดปีกเลยผูกขึ้นไว้ว่าหั่นละ มีแต่ธรรมยุทธ์ใหญ่
เออ มีแต่ธรรมยุทธ์ อันนี้ก็ธรรมยุทธ์คือกัน แต่ว่าจำเป็นเด้ จำเป็นต้องได้มาเฮ็ดเด้ ลกขนเด้
มาหลายกันรุ่นใหม่ ตกรุ่นแล้วซุมนี้
คันปล่อยมัน มันก็แล่นกลับคอกมันหมดเด้ อ้าว เชฟวันนี้ครับ เชฟวันนี้ มันจะเป็นยังไงเบิ่งเลย เคยพ้อแต่อีหนู ปากแดงมาพ้ออีหนู <laughs> อีหนูนา
เล่นมาแต่
ขี้หลนตักถือก็ได้กิน คือซั่นก็บ่ได้กิน
ลงมาเลยวุ่น ตื่นมาใหญ่กับเขาก็คือ เนี่ยมึงนอนดีผู้ตัวนั่นเนี่ย ไปนอนอยู่พุ่นติมื้อเว้น ถึงหน้าน้อยพุ่นติ มีอุ่นไหม โอ้ไปอยู่ด้านนั้นติ ทางว่าอ้อยท้อๆอ่อนติ
ไปไสนอนนั่นเดี๋ยวนี้
มันคืออัน ท้อๆขี่กันถึงหุ่น
แล้วไป
อัน
คือว่าหมอทั้งรถมีอยู่เบียว
นั้นแล้ว อันนี้ท่วมงูแล้วเราเอาลงเลย
วันนี้ลูกพี่ทำกับข้าวให้กินเองเลยครับพี่น้องครับ
เอาผักใส่ไป
นะ
น้อง
ลูก
หานั่งกินเลย
เบิ่งลูกน้องด้วยเพิ่นได้ฟีลแล้วมื้อ
เข้มไป
น้องได้ฟิวกัน
นี้
<laughs> ได้เบียร์แล้วครับ ได้ฟิวแล้ว ไอ้ลูกพี่นั่งกินแล้วกินกินแล้ว
<laughs> มื้อนี้ลูกพี่เฮ็ดกับข้าวให้กิน
ใส่ลูกพี่ตัวทำ
เอาผักใส่มันก็แล้วดอกมันก็เซาเค็มดอก
เฮ็ดแซ่บก็ว่าให้กินนำแต่เนาะแซ่บบ่แซ่บก็ว่าแซ่บเว้ย
ผักใส่แล้ว อันนี้ บ่ทันปรุง มันต้มมันใส่เวลาอันนี้มันต้องให้มันเปื่อยหน่อยเด้ครับ
แม่นบ่
เออมันหัวแต่บ่ทันได้
หลักการเนี่ยหลักการตัวอย่างอารมณ์เนาะ
วันนี้ หลักการสูงอีกแล้ว
โอ้
เฮาจะ
พุ่นใส่
แต่การเลยมื้อนี้
เอานั่นยุบใส่เลยเอาผักยุบใส่เลย
ผักใส่เลยนั่น
มันก็สิอันนั่นเองดอกมันสิเซาเค็มดอก
ไปกินได้เป๊กแล้วบ่คือดอกอันนั้น
เรียบร้อยรวด
อันได้เป๊กแล้วบ่ได้กลัวเด้
คิดสูตรแล้วมันไป
เออบ่รู้จักสูตรแล้ว <laughs> ลืมสูตรแล้วมื้อนี้เลยท้องเป๊กแล้วลืมสูตรเลย
สั่นละสู้ว่าเด้
ไปเอา
ใส่ตะกู
ว่า
เดี๋ยวมื้อนี้ไปหานอนทางไหนผู้เสียบอก
เอาเห็น
ไว้บอกแต่เก่ามาถ่าเด้ปลาไหล
ถือเสียมพุ่นเด้แค่รถคันพุ่นเด้
มากมากเด้
เออ
มื้อนี้เสียเลยมื้อนี้
เออ
เอิ้นหาก็บ่เห็นที่มาที่มาเบิ่งเขาเจ้าตีไก่อยู่น่ะ
โอ้ยมันวันแกตีวะเนี่ย
โอ้โห
เนี่ยครับ
วันนี้ต้มไก่
มองรอแกตีวะเนี่ย
เนี่ยเขาเจ้ามาล่องไก่อยู่นี่ว่า
ใหญ่ครับ
โอ้ยมัน
ไก่นุ่มไก่นุ่ม
เพิ่นขึ้นมาเอาของพอดี
เอาสิไปร้อยกินของเขายังไข่หลังเขา
ไก่แท้บ่เลย
ไข่หลังเขาจัดเลยว่า
เขาเจ้าตีไก่อยู่นี่
ใส่ละเอามาปรุงเลย
ฮะ
อันนี้มาปรุงให้มันเข้า
ปรุงหยังมีบัก
ชูรสอยู่ไหน
เครื่องไว้นำโลด
ชูรสอยู่ไหนชูรส
ชูรสอยู่นี่
เอาคุณไปหาของปลาทั้งไหนมันก็นั่นมากเลย
ไปหาหมดแดง
ยังว่าเดี๋ยวหาของปลา
แต่เกิดกูหาเป็นทางไหนบัว
น้ำปลาเฮามีติ
ว่าก็มองนี่
คนนั่นน้ำปลา
เดี๋ยว พูดน้ำปลา
นี่ มันบ่
นั่น
นั่นย่างดีผุนดิ
นี่บ่ ไม่ในรถ
โอ้อันนี้จะใส่หลายมันเข้มสุด
ปลา
บ่เค็มอันนี้
ยอดเลยนี่ยี่ห้อนี่
บ่เค็มดอก
มีแต่นัว
เพิ่นเหมือนเพิ่นกินบ่เข้มเอาเกลือใส่อีก
บ่แม่นซอสติเด้อ
เดี๋ยวเปล่าเปิดเพลงเด้อ
ปลา
ขอร้อง
มันคือซอยซื้อดิแต่ว่า
น้ำปลาเนี่ยน่ะ
ขอร้องเดี๋ยวเปล่าเปิดเพลง
ปวดที่กันคือ
ชาร์จแบตอยู่
โอ้โห มื้อนี้เชฟใหญ่
ตวงปลาแดกนวง
พอแล้ว
ใส่หลายแซ่บหลายใส่หลายเค็มหลาย
ฮ้อนๆนี่กินแซ่บอยู่แหละกินบ่เข้มหรอก
ได้ชาติ 5-6 มื้อ
ใช่
ปึ๊บ น้ำปลาใส่แล้ว
เดี๋ยวยังอีกมัน
ผงชูรสใส่แล้ว
เดี๋ยวแต่บักส้มนั่นล่ะหาบักส้ม
เดี๋ยว
พอแล้ว
เดี๋ยวเราเปียวอยู่
ว่าไปหาของป่า
รสดีนิดหน่อย
รสดีบ่มีว่ะ
เอาซิมเบิ่ง ซิม ซิม โอ้ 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 แสงไฟบ่มี
ปลาแดกนงใส่จักหน่อยบ่
หือ
ปลาแดกนงใส่จักหน่อยบ่
โอ้ย ถันเนาะ เอานั่นมา
ตำอัน
เข้ากัน
เจ็บปลาแดกจั่งใด
อาบน เขาเจ้าใส่แจ่วบองไหม แซ่บๆ เด้ แต่ว่าถุงแนวกินอยู่ไส มันอยู่ในนั้นน่ะแจ่วบอง
พุ่นอยู่รถคันพุ่น คันเดียวลง เอากินมื้อเช้า กินมื้อเช้า
ย่านงูคือกัน
มันขึ้นมาทางพี้
มื้ออื่นเช้าเดี๋ยวอยู่สิทอดเนี่ยให้กิน
เอาเชฟเปลวกับพรุ่งนี้เช้า
มื้ออื่นเช้าอีกทอดเนี่ยให้กินแล้วก็สิว่า ป้า
โอ้ย ผัก กินปลาไปสิมัน
เชฟกำลังชิมครับวันนี้ โอ้ เนาะ ลวกปากซอสแซ่บเลย แม่นบ่ หือ
แซ่บแล้ว
อ๋อ
แต่ว่าอันนั้นบ่สุก
ไข่มดแดงมาอีกแล้วบาดนี้ ต้มไก่ใส่ไข่มดแดงบาดนี้มีบาดใด
ไปบัดนี้ปลดเลยนะ เอาเดี๋ยว เอามันเบิดเดี๋ยว
อันนี้
หม้อนั่นลงใส่
อันนี้อันคั่ว คั่วอะไรเนาะ คั่วหนู
ปลาแดกหยอดปลาแดกมันก็แซ่บ
แล้วใส่แล้ว แล้วใส่แล้ว
เอามดแดง
อันใดล่ะพ่อ
นี่มดแดง
มดแดง สั่นมดแดงใส่
บาดนี้หาถุงบ่ได้บาดนี้ ต้องตัวยายตอม
ตอมตอม
ต้องบอกคั่วได้อยู่ แต่ว่าอย่าว่ายาฆ่าหญ้าเด้อพ่อ
ต้องไปตัวมันซื้อมาด้วยนี่
มันสิบ่ไหลเฮาแต่พ่อ
เอา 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 อีพ่อเราสิเฮ็ดให้กินแล้ว เอาซอยกันปรุงตัวหม้อนี่ได้แซ่บนำกันตัวพ่อ
เอาไฟเจ้าเอา
ใส่แนวอื่นบาดนี้เนี่ย
วางหั่นละ
ไฟอ่อนๆ นี่
ซะก่อน
สิใส่หม้อสิเด้อ
คักก็อันบุญงานในวันนี้ มีแต่ผู้อันนั้น อันนี้ก็พรานป่าจากหยังล่ะคุณพ่อ ภูตะเภาทอง วันนี้แม่นบ่
พรานเดชตัวนี้
พรานเดช โอ้ มีชื่อเสียง
บนพรานหม่องนี่
เออ พ่อพรานเดชเนาะ สุดยอดครับ สุดยอด
บ่พริกไทยแม่มาตำใส่แม่ดีคือหยังหอมเด้แม่ มันถือกัน
สุดท้าย
บ่
เข้า เข้า
ใส่ตก
เอา เอาซิมเบิ่งเออซิมเบิ่งก่อน
เดี๋ยวใส่ที่มึงไงมันสิเป็นของเมา
ป๊าดมื้อนี้มี
เอ้ย ตามเติม
อบอุ่นขนาดค่ะมื้อนี้อบอุ่นขนาด
เอานี่เทใส่นี่
ไม่ได้เฮ็ดแก้วผมก็ได้
บ่ตำดอก
โอ้ยบ่เรียกกลางเว้นกลางคืนมดแดงกัดคน
ค่ะ <laughs> ขึ้นว่าหามดแดงมาให้ <laughs> อบอุ่นขนาดมื้อนี้
มันฮ้อนจริง ว่าสินอนสิได้กินบ่แม่นน่ะ
เอาเทใส่นี่นะมันสิล้วนนั่นนี่
คนก็ไปกัดคนเลยไป
ก็ต้องไปใส่
ซิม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 มันสิเป็นรสใดน้อเชฟมื้อนี้น้อใส่ซุอย่างซุแนว
มันครบตัว
ใส่สูแนวเทิง
เนี่ย หนูนี่คือกัน
มดแดงใส่
ตัวนี้คือกันถือกัน
ผมว่าจำของมันได้อีกนะครับ
โอ้ยมันแซ่บไปแห้งเลยเจ้าถามมาแนวอื่นนอนแซ่บข้างละหอมข้างละ
เอาไฟฝุ่นมันห่อนคนมัน
แซ่บไป
แล้ว
ยังได้กระเทียมมันเดี๋ยวเมาแล้ว
แซ่บแล้ว
เอ้าวันนี้ไปเซฟเบลบาดนี้โอ้ ล้วนไก่บาดนี้
เนาะ นอนยังนอนหลับดี
แม่นมันครับแม่นมัน
ฝันเนี่ยเอาแน่เลยเล่น
ถึงมาเห็นยังหรอ
ผมเจอได้หลายหม่องผม
คือว่ามี
กับบ่ย่านต้องมา
ว่าเป็น
เขาจะบอกว่าผมกับบ่ย่าน
ไฟกับ
พี่น้องเอ้ย
ไปทางนี้
ข้าวหมดกองอีกแล้ว
กินก็กินเพื่อนๆเนาะฟังเพื่อนๆ
เออมีฮอดหมอลำให้ฟัง แม่นบ่
โอ้ยนี่
นี่มา
ไปใส่นี่คอยว่าคนนี้ได้หัว
ผมขันร้องเพลงนี่ผู้สาวกอดผมบึ้มเลย
เออมีฮอดหมอลำให้เบิ่ง
รับแจ้งข่อยว่า
สุดยอดเลย
ได้ล่ำด้วยกันนี่แหละ
นี่มานั่งร้องนี่มา
แซ่บครับมื้อนี้ ลาบไก่กับต้มไก่ค่ะ
ไปก่อนนะเอาวันนั้น
มันคือกันจนเนี่ย
พ้องสักตายแล้วพ้องสักแท้มาแล้วโอ้ยมึง